สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันพุธที่เก้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่าแบ่งเก้าอี้กระทรวงเสร็จ ก็ตั้งรัฐบาลได้ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ต้องบริหารประเทศ ส่วนบริหารแล้วประเทศจะดีขึ้นหรือว่าเลวลงก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยด้วยกัน ทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายใน แต่มีปัจจัยอยู่ตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลต้องไม่มีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม แต่การที่เราจะไปหารัฐบาลที่ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ลำบากอย่างที่สุดในประเทศไทย ประเทศซึ่งนักการเมืองจำนวนไม่น้อยต่างก็ต้องการเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ด้วยการมีอำนาจทางการเมืองด้วยกันทั้งนั้น วันนี้ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีรัฐบาลตัวจริงนะครับ มีเพียงแค่รัฐบาลรักษาการ ดังนั้นจึงมีคำถามต่อไปว่าแล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะมีรัฐบาลตัวจริง คำตอบเรื่องนี้ ตอบได้อย่างชัดเจนว่าจะมีก็ต่อเมื่อนักการเมืองที่จะร่วมเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาสามารถที่จะตกลงแบ่งปันผลประโยชน์และก็อำนาจทางการเมืองระหว่างกันได้อย่างลงตัวแล้วเท่านั้นแหละครับ ประเทศไทยมีกระทรวงทั้งหมดสิบเก้ากระทรวงนะครับ แล้วก็มีสำนักนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสำนัก ถ้าเกิดถามต่อไปว่ากระทรวงไหนที่นักการเมืองต้องการจะเข้าไปครอบครองอำนาจมากที่สุดเนี่ยคำตอบคือไม่ใช่สำนักนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะถึงแม้ชื่อจะดูเสมือนใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรี แต่ว่าอำนาจการบริหารงานมันมีไม่เยอะนะครับมีน้อย เมื่ออำนาจบริหารงานน้อยเงินงบประมาณของกระทรวงมันก็จะน้อยตามไปด้วยในเมื่องบน้อยเนี่ยพรรคการเมืองเลยค่อนข้างจะรังเกียจกระทรวงแบบนี้เพราะงบมันน้อยเข้าไปบริหารแล้วมันก็ไม่อิ่มเอมไม่เปรมโอษฐ์ แม้จะไม่อดอยากปากแห้งเหมือนกับการเป็นฝ่ายค้านแต่มันก็ไม่อิ่มหมีพลีมันเหมือนได้กินกระทรวงที่งบมากมายมหาศาลนะครับ กระทรวงบางกระทรวงเนี่ยได้รับเงินงบประมาณประจำปีมากเป็นอันดับหนึ่งก็จริง แต่ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีของกระทรวงนั้น เพราะว่าเงินที่ดูเสมือนมากเนี่ยมันกลายเป็นเงินที่ต้องจ่ายเป็นงบประจำไปเกือบทั้งหมดแล้ว เหลือเป็นงบสำหรับเลี้ยงกระเพาะรัฐมนตรีและนักการเมืองได้ไม่มากสักเท่าไหร่นักกระทรวงที่ว่าเนี่ยคือกระทรวงศึกษาธิการ แต่กระทรวงที่นักการเมืองทุกคนตะกายจะเข้าไปนั่งบนเก้าอี้แห่งอำนาจและผลประโยชน์ให้จงได้เนี่ย คือกระทรวงมหาดไทยคือกระทรวงการคลังคือกระทรวงคมนาคมคือกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรม หากนักการเมืองสามารถเลือกได้นะครับเขาก็ต้องเลือกไปเสวยสุขในกระทรวงเหล่านั้นแหละครับ แต่ถ้าไม่มีอำนาจพอก็ขอให้ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรก็ได้สักแห่งหนึ่งก็แล้วกันเพราะอย่างน้อยๆก็มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการและก็มีเงินติดไม้ติดมือเอาไว้ใช้บ้างถึงแม้ว่าจะไม่มากมายอะไรท่วมท้นเท่ากับงบประมาณในกระทรวงหลักๆก็จริง แต่อย่างน้อยก็ยังได้ชื่อนะครับว่าได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกับเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเวลาตายก็มีสิทธิ์ได้รับโกศรับฉัตรไว้ประดับงานศพแล้วนะครับ การที่ประเทศไทยทุกวันนี้เรายังไม่มีรัฐบาลชุดใหม่สาเหตุหนึ่งก็เกิดมาจากเป็นเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมีมากกว่าหกพรรคเนี่ยยังตกลงเรื่องการจัดสรรปันส่วนเก้าอี้กระทรวงสำคัญสำคัญให้ลงตัวไม่ได้ ดังนั้น ไม่ต้องประหลาดใจหรอกครับ ว่าทำไมถึงได้ยื้อกันไปยื้อกันมาตลอดเวลา ถ้าหากว่าวันใดก็ตาม พรรคร่วมรัฐบาลสามารถตกลงปลงใจแบ่งปันเก้าอี้รัฐมนตรีได้ลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเมื่อนั้นเขาก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยพลัน และก็ไม่ต้องประหลาดใจเช่นเดียวกันนะครับว่าทำไมช่วงหาเสียงเพื่อช่วงชิงเก้าอี้สสแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย ถึงได้มีการสาดสีกันมีการสาดโคลนใส่กันราวกับว่าชาตินี้จะไม่เผาผีกันอีกต่อไปแล้ว แต่คนที่รู้ทันพฤติกรรมส่วนลึกหรือจะเรียกว่าสันดานก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคนที่รู้ทันสันดานนักการเมืองเป็นอย่างดีเนี่ยเขาก็บอกตรงกันนั่นแหละครับว่ามันก็แค่ละครการเมืองฉากหนึ่งเท่านั้นแหละครับ เขาจำเป็นต้องเล่นละครไปตามบทเพื่อให้ได้คะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเพราะฉะนั้น จึงไม่ต้องประหลาดใจอะไรว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยถึงได้ออกนโยบายโฆษณาชวนเชื่อเรื่องแลนด์สไลด์ผสมกับเรื่องทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยปล่อยข่าวจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน ทั้งๆที่ทุกวันนี้ก็หลานเอ่ยลูกเอ่ยเมียเอ่ยต่างก็บินไปหาทักษิณได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับไปวันไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แต่ก็ต้องปล่อยข่าวออกมาเพื่อช่วงชิงเก้าอี้สสให้ได้มากที่สุดแหละครับ ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้จุดขายคือการล้มล้างมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้หลายคนที่ไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วก็พากระเทคะแนนให้กับประเด็นล้มเจ้าของพรรคก้าวไกล แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก้าวไกลก็สาดสารพัดนโยบายชวนเชื่อจนเปลอะจนเลอะเทอะไปหมดแล้วก็มั่วไปหมดนะครับ ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพากันเทคะแนนให้บางคนบอกว่าไม่ต้องการล้มเจ้าหรอกครับแต่ต้องการเงินเดือนละ สามพัน บาท ตามที่มีการโฆษณาชวนเชื่อเอาไว้ บางคนก็บอกว่าไม่อยากจะเกณฑ์ทหารครับ แล้วก็ไม่ต้องการล้มเจ้าแต่ก็เลือกก้าวไกลนะครับ บางคนบอกว่าต้องการจะจดทะเบียนสมรสกับคนเพศเดียวกันเลยต้องเลือกก้าวไกลแต่ไม่ต้องการล้มเจ้า เพราะฉะนั้นก้าวไกลจะเหมารวมว่าทุกเสียงที่เลือกก้าวไกลเพราะต้องการล้มเจ้าเนี่ยไม่ได้นะครับ เนื่องจากแต่ละคนที่เลือกต่างก็เลือกกันไปอย่างสเปะสปะถ้าหากว่าก้าวไกลต้องการเสียงที่ชัดเจนจริงๆในประเด็นล้มเจ้าก้าวไกลก็ต้องประกาศนโยบายเดี่ยวๆไปเลยคือไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์และมาดูกันว่าจะมีคนเลือกก้าวไกลสักกี่คน ส่วนพรรคที่เคยอ้างว่าจะร่วมหัวจมท้ายกับก้าวไกลแต่แล้ววันหนึ่งเมื่อไปด้วยกันไม่รอดเขาก็ประกาศตีตัวจากแล้วก็ทิ้งก้าวไกลเอาไว้โดยลำพังเนี่ยนะครับ ก้าวไกลจะไปโกรธเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่จำเป็นที่เขาจะต้องอยู่กับก้าวไกลไปตลอดนี่ครับ เนื่องจากมีพรรคการเมืองอื่นที่พร้อมจะจับมือกันตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองอันดับสามและก็อันดับสี่ได้ตลอดเวลา เพราะรัฐบาลผสมขึ้นอยู่กับว่าใครจะรวมเสียงสสได้มากกว่ากันขอย้ำนะครับ ไม่เคยมีการระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นที่หนึ่งเนี่ย จะต้องได้เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นก้าวไกลเลิกเพ้อเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ สรุปว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาลผสมจะจัดตั้งขึ้นมาไม่ได้ สรุปว่าอย่างนี้นะครับรัฐบาลผสมเนี่ยจะตั้งขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อทุกพรรคสามารถแบ่งปันเก้าอี้รัฐมนตรีได้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นแหละครับ ถ้าหากว่าพรรคใดยังตะกละตะกลามจะกินรวบเก้าอี้กระทรวงสำคัญสำคัญเอาไว้เพียงลำพังเนี่ยก็อย่าหวังเลยนะครับว่าจะตั้งรัฐบาลผสมได้สำเร็จ ให้ดูตัวอย่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เพิ่งจะหมดอายุไปก็ได้นะครับแล้วจะเห็นว่าการแบ่งปันเก้าอี้รัฐมนตรีสำคัญมากขนาดไหน เมื่อแบ่งลงตัวแล้วเนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าต่อไปได้แต่ถ้ายังไม่ลงตัวเสถียรภาพของรัฐบาลมันก็จะสั่นคลอนแล้วก็จะแหลกสลายลงในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ